สวัสดีครูอ้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กลับมา แล้วก็
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วก็ได้ประโยชน์อะไรไปเยอะมากเลย ก็หวังว่าทุกคนที่ฟังนะคะ ก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่จริงๆแล้วข้อมูลในประเทศไทยต้องบอกเลยว่ามีน้อยมากนะคะ ถ้าเปิ้ล
อืม
รู้ตั้งแต่เดือนแรกนะคะ เปิ้ลคงได้เตรียมตัวมากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ
<chuckles>
คุณแม่ต่างๆนะคะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองหรือเดือนแปดเดือนเก้าเราก็ยังไม่สายนะคะที่เราจะเตรียมตัว
อือ ถูกต้อง
ค่ะ ดังนั้นวันนี้เปิ้ลมีคำถามมาถามครูอ้อค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่เปิ้ลเองก็สงสัย แล้วก็คุณแม่หลายๆคนก็สงสัยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถทำโยคะได้หรือเปล่า เพราะก็มีแอบทำไปบ้าง แต่ในขณะเดียวกันแล้วเพราะว่าเราก็ได้ยินมาว่าโยคะเนี่ยจะช่วยทำให้เราคลอดง่าย อันนี้มันจริงไหมคะ
อืมคำถามนี้น่าสนใจค่ะ งั้นเดี๋ยวครูขอรบกวนถามแม่เปิ้ลกลับว่า แล้วคุณแม่คิดว่าการออกกำลังกายและการฝึกโยคะในช่วงตั้งครรภ์ทำให้เราคลอดง่ายไหม ลองเดาเล่นๆดู
ส่วนตัวเปิ้ลคิดว่ามันน่าจะช่วยช่วยในเรื่องของการหายใจ ช่วยในเรื่องของการยืดเส้นบางจุด
อืม
เพราะว่า มันเมื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็
อืมอืม
รบกวนคุณสามีว่า มันเมื่อยตลอด รู้สึกว่าเออเรามีอะไรท่าไหนยังไงที่มันจะสามารถยืดร่างกายสรีระเราให้รู้สึกสบาย
อืม
แล้วก็ยืดหยุ่นได้มากขึ้นจากจากสรีระเราที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
ก็คิดว่าน่าจะทำได้
อ่า
แต่อาจจะไม่ได้ทุกท่านั่นเอง
อืมก็คำตอบคุณแม่มีแล้วล่ะว่าใช่ค่ะการออกกำลังกายและการฝึกโยคะในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยครูต้องแบ่งเป็นสองอย่างเลยว่าช่วยในเรื่องของระยะสั้นในคุณแม่ที่มีความตั้งใจอยากออกกำลังกายหรือฝึกโยคะเพื่อการเหยียดยืดและลดอาการปวดต่างๆในช่วงตั้งครรภ์ ดีค่ะถ้าระยะยาวหนูอยากจะคลอดง่ายขึ้นหนูก็เลยเลือกที่จะออกกำลังกายและฝึกโยคะในช่วงตั้งครรภ์ อีกทั้งระยะยาวกว่านะคะยังมีงานวิจัยพบว่าคนที่ออกกำลังกายและฝึกโยคะอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ด้วยซ้ำมาจนถึงช่วงตั้งครรภ์ทำให้ระยะการฟื้นตัวหลังคลอดเร็วขึ้นมีแต่ข้อบวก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 จากการฝึกโยคะและการฝึกออกกำลังกายครูก็ ย้ำค่ะว่าดีแล้วควรทำค่ะแต่ก็มีข้อบ่งชี้แล้วก็มีข้อที่ควรหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันเพราะว่า ในคุณแม่ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลยก็ต้องมีการตั้งคำถามต่อว่าแล้วถ้ามันดีเราจะเริ่มฝึกโยคะได้ตอนไหนเนาะอ่ะ
ค่ะ
ก็มีงานวิจัยนะคะเขาก็พบว่าถ้าเราจะถามว่าคุณแม่ที่ออกกำลังกายก่อนหน้าที่จะตั้งครรภ์สามารถ continue ต่อเนื่องการออกกำลังกายหรือการฝึกโยคะได้เลยโดยกำหนดแบบนี้นะคะว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอก่อนตั้งครรภ์ควรออกกำลังกายไม่ต่ำกว่าหกเดือนก่อนที่จะตั้งครรภ์แล้วคำว่าสม่ำเสมอก็คือฝึกออกกำลังกายหรือฝึกโยคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ หกเดือนก่อนตั้งครรภ์ฝึกในแต่ละสัปดาห์ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อันนั้นเราถือว่าออกกำลังกายและฝึกโยคะอย่างสม่ำเสมอก่อนที่จะตั้งครรภ์ ถ้าคุณแม่อยู่ในกลุ่มเนี้ยพอรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์สามารถ continue ต่อเนื่องการออกกำลังกายของเราได้เลย แต่ถ้าคุณแม่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยค่ะ หนูก็เริ่มออกกำลังกายบ้างค่ะครู หนูก็เดินแบบ หนึ่งเดือนครั้งหนึ่งอะค่ะ ถือว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอไหมคะ ก็ถือว่าไม่สม่ำเสมอเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนี้ครูก็จะแนะนำโดยรวมว่าควรเริ่มที่จะฝึกโยคะและออกกำลังกายตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไปค่ะ
แล้วอย่างถ้าเป็นไตรมาสที่สามยังสามารถ ออกฝึกโยคะได้ไหมคะหรือฝึกการหายใจ
สามารถฝึกออกกำลังกายแล้วฝึกโยคะได้ไปจนถึงวันที่ตัวเองเจ็บครรภ์คลอดได้เลยค่ะ เพราะหลายคน
แม้ว่าคุณแม่อาจจะไม่ไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อนหน้านี้เหมือนไม่ได้เป็นคนที่กลุ่มหนึ่งก็ยังสามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ได้เลยค่ะ ร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยมีความแตกต่างกันด้วยหลายปัจจัยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตั้งครรภ์จำนวนครรภ์ที่เท่าไหร่ อายุแม่เท่าไหร่ ออกกำลังกายก่อนหน้านี้สม่ำเสมอไหม
ค่ะ
เราเป็นคน active ไหม หรือบางคนเนาะ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะครู แต่ว่าด้วยสายอาชีพ เป็นคนต้อง active ตลอดเวลา
ค่ะ
คนที่เป็นชาวไร่ชาวนา ไม่ต้องออกกำลังกายด้วยซ้ำ เพราะกิจวัตรประจำวันของชีวิตของ
ค่ะ เดินอยู่แล้ว
ของคนเหล่านี้ เออ เดินอยู่แล้วว่าขุดดินอยู่แล้วว่ายกของอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นคน active แล้ว ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายด้วยซ้ำ แต่ในปัจจุบันเนาะ เราจะเจอคุณแม่หลายๆคนที่เป็นแบบว่า working woman เป็น housewife work from home เพราะฉะนั้น
ค่ะ
กลุ่มคนเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นกลุ่มคนที่เหมาะมากๆ ที่ควรจะฝึกโยคะคนท้อง ที่ควรจะฝึกออกกำลังกายให้มากขึ้นกว่าปกตินิดหนึ่ง
แต่ไม่ควรทำทุกวันใช่ไหมคะคืออาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งหรือว่า
คำว่านิดนึงของครู อ่า คำถามดีมากเลยค่ะ องค์การอนามัยโลกระบุไว้แล้วว่า แนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์ควร active นะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ นั่นก็แปลว่าตีง่ายเลยว่าถ้าเราเลือกที่จะออกกำลังกายหรือเราเลือกที่จะเดิน ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน อย่างน้อย ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์
ดังนั้นนี่อันนี้คือรวมการยืดแล้วด้วยการยืดและออกกำลัง
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่ อืม บางคนคำว่า
แล้วอย่างช่วง
active บางคนก็แตกต่างกันเนาะ
ไตรมาสที่สามช่วงท้ายๆที่หลายคนบอกว่าไม่ควรเดินเยอะนี่จริงไหมคะ
อืม อันนี้แล้วแต่ด้วยค่ะ เป็นคำถามที่ดีมาก โดยปกติแล้วนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณตีไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ
ค่ะ
ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ เดินไปเถอะจ้ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเถอะ ไม่มีข้อกำหนดเอาง่ายๆเลยในชีวิตประจำวันถ้าไม่ต้องเดินน่ะคุณแม่ก็ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำเนาะเราก็ต้องแบบลุกจากเตียงเดินไปอาบน้ำถ้าจะไม่ให้คุณเดินเลยแล้วยังไงอ่ะขอวีลแชร์หรือตั้งแต่มันก็ไม่ได้ไงดังนั้นก็คือคือคือยังคงต้องใช้ชีวิตเป็นปกติของเราทุกๆวันไปค่ะถ้าข้อเสียนิดนึงคือหนูเหนื่อยอะครูหนูไม่อยากเดินอะถ้าไม่อยากเดินให้เลือกนะคะเน้นเรื่องของการฝึกการหายใจหรือครูขาหนูก็เดินได้หนูไม่เหนื่อยแต่หนูปวดหลังอะหนูปวดเข่าหนูปวดสะโพกครูแนะนำเลยค่ะออกกำลังกายในสระว่ายน้ำมันมีหลากหลายเทคนิคมากที่ช่วยคุณแม่สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ อยู่บนเตียง
active ไปจนถึงวันที่เราเจ็บครรภ์คลอดและการคลอดกรณีหนึ่งที่ครูไม่แนะนำให้คุณแม่เดินเยอะๆหรือออกกำลังกายเช่นท่ายองท่านั่งยองท่าสควอตในคุณแม่ที่พอเข้าสัปดาห์ที่สามสิบหกแล้วหัวน้องยังไม่กลับหัวลงสู่เชิงกรานเราจะยังไม่แนะนำให้เดินเยอะเนื่องจากว่านะคะยิ่งเนาะที่คุณแม่เดินเยอะมากเท่าไหร่แรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้ตัวน้องอ่ะดันไปสู่เชิงกรานมากเท่านั้นเนาะแต่ด้วยความที่เราอยากให้หัวเขาเป็นสิ่งแรกที่สู่เชิงกราน
ค่ะ
ไม่ใช่ก้นเขาดังนั้นยิ่งเดินมากเท่าไหร่หรืออยู่ในท่านั่งยองมากเท่าไหร่สำหรับคนกลุ่มนี้ค่ะก็ทำให้การคลอดมีความท้าทายมากขึ้นครูไม่ได้บอกว่าการคลอดจะยากขึ้นนะแต่การคลอดมันจะท้าทายมากขึ้นระยะเวลาการคลอดจะยาวนานขึ้นช่วงการเจ็บครรภ์คลอดช่วงการคลอดก็อาจจะเจ็บมากกว่าคนคุณแม่ที่น้องหัวกลับดังนั้นก็จะมีข้อหลีกเลี่ยงค่ะว่าถ้าเข้ามาสู่สัปดาห์ที่สามสิบหกโดยประมาณนะคะถ้าน้องยังไม่กลับหัวเน้นว่าให้ฝึกท่าโยคะท่าอื่นๆซึ่งครูเชื่อว่าเราน่าจะไปวิดีโออื่นแล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่เน้นเดินไม่เน้นท่ายองแต่เน้นเรื่องการหายใจแทนแล้วเรายังมีอีกหลากหลายเทคนิคเพื่อช่วยให้หนูน้อยกลับหัวสู่เชิงกรานนี่ก็เป็นข้อหลีกเลี่ยงแล้วก็อาจจะเป็นข้อหลีกเลี่ยงอื่นๆเช่นการฝึกโยคะโดยทั่วไปเราจะมีท่าที่บิดตัวใช่ไหมคะเราจะมีท่าที่เรียกว่าเป็นหัวกลับหรือ inversion ง่ายๆเลยเป็นท่าที่แฟนซีอ่ะมันเป็นท่าที่แบบว่าอุ้ยถ่ายรูปแล้วเจ๋งมากอ่ะถ้าเป็นคุณแม่ที่ฝึกโยคะมาก่อนหน้านี้
อยู่แล้ว
แล้วทำ handstand ได้ทำ headstand ได้อยู่แล้วอยากจะทำก็ทำไปจ้าแต่ครูก็ไม่แนะนำเช่นเดิมเพราะมีหนึ่งฮอร์โมนที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าในช่วงตั้งครรภ์นะคะฮอร์โมนนี้เรียกว่าฮอร์โมนรีแลกซินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้ข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อในร่างกายคุณแม่ผ่อนคลายโดยเฉพาะรอบๆสะโพกและหลังส่วนล่างเพราะฮอร์โมนนี้จะช่วยให้การคลอดง่ายขึ้นดังนั้นการที่เราอยู่ในท่า
ค่ะ
inversion หรือในท่าโยคะที่เหยียดยืดมากจนเกินไปไอฮอร์โมนเนี้ยพอมันเหยียดยืดมากเนาะท่าต่างๆทำให้มันไปเพิ่มแรงดัน หลังตรงส่วนล่างอะค่ะของเราอาจจะปวดได้หลังคลอด ดังนั้นไอ้ท่าแฟนซีเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงไปก่อน เราคงยังไม่จำเป็นต้องทำมั้งคะในช่วงนี้เนาะ เราเน้นอะไรเราเน้นโยคะเพื่อคลอดง่ายเราคงไม่ได้เน้นโยคะเพื่อเราจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ลง Instagram มียอดไลค์เยอะๆซึ่งก็จะมีข้อเสียแล้วว่าถ้าคุณแม่คนนี้ทำได้ฉันจะทำบ้างอ่ะเกิดเป็นแบบ bad influence เข้าไปอีกหรือแม้กระทั่งนะคะ คุณแม่ที่พอตั้งครรภ์แล้วอยากจะฝึกโยคะแต่หนูจะไปโยคะที่สตูดิโอข้างๆค่ะเขาทำอะไรหนูก็ทำแต่เราลืมไปว่ามันมีท่าบางท่าที่เหมาะสำหรับคนท้องและมีบางท่าที่คุณหลีกเลี่ยงในช่วงตั้งครรภ์ก็กลายเป็นว่าครูอยากจะบอกว่าถ้ามีโยคะคนท้องก็ไปโยคะคนท้องเลยจะดีกว่าที่จะไปโยคะสำหรับบุคคลทั่วไปเพราะว่า ทำไมถึงต้องมีครูสอนโยคะคนท้องเพราะเรารู้ว่าท่าไหนควรทำท่าไหนควรหลีกเลี่ยงเรามีเทคนิคที่มากมายเมื่อเปรียบเทียบกับครูสอนโยคะโดยทั่วไปไม่ได้ว่าครูเหล่านั้นสอนคนท้องไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเรามีสิทธิ์เลือกเนาะเราเลือกไป specific เลยไม่ดีกว่าหรือนั่นแหละจ้ะ
ค่ะ ยังไงอยากจะให้ครูอ้อฝากถึงแม่ๆนะตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังดูอยู่ ว่าเพราะจริงๆครูอ้อก็เป็นแรงบันดาลใจให้เปิ้ลที่ได้แบบว่าเฮ้ยเราสามารถเลือกมีทางเลือกใหม่ๆได้นะคะ อยากจะให้ครูอ้อฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ฝากติดตามค่ะ
<laughs> ถ้างั้นฝากเพจไว้ได้เลยค่ะ
อยากให้คุณแม่ ฝากฝากเพจทั้งของแม่เปิ้ลแล้วก็ หรือใครที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาเรียนรู้สามารถเข้ามาตรงที่เดิมเลยค่ะ YouTube ของครูชื่อนี้เลยจาก Awesome Birth Yoga นะคะครูก็จะลงข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมนะคะในการคลอดรวมทั้งโยคะคนท้องด้วยค่ะมีเทคนิคหลากหลายเยอะมากๆค่ะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีอยู่ที่ตัวแม่แหละว่าเราจะพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วจัดสรรเวลามาเรียนรู้หรือไม่นะจ๊ะอย่าลืมเพื่อลูกของเราและเพื่อตัวของคุณแม่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากแม่ๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถเขียนใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าอยากจะถามอะไรครูอ้อ หรือว่าอยากจะให้เปิ้ลถามอะไรครูอ้อให้นะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Awesome Birth and Yoga ของครูอ้อกันนะคะ ในวันนี้ขอบคุณครูอ้อมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย